เอ้าฟังเพลงชุดต่อไป
เจ้า
ตะกี้ฮ้องกู้กับน้องน้ำค้างแต่ชุดนี้และเพลงนี้ก็จะฮ้องกู้แหมะ
ฮะ
กู้ไผ่จ้ะ
ใคร
แต่กู้กับไข่นั้นครับน้องนกนันทวันเพลงที่จะฮ้องต่อไปชื่อเพลงว่า
ชวนน้องแอวเหนือ
ชวนน้องแอวเหนือเจ้า
ลองว่าบ้านเฮามีของม่วนของงานขนาดไหนลองฟังดูครับ ไอ้ยาชุดนี้สุดยอดเอาปะคนงามล้อๆละ พี่มอบให้น้องไปเลยนะคะ ไอ้เป็นคนเมืองเป็นคนเมืองเนอะน้องนาง
น้องคนภาคกลางเดินทางมาเที่ยวเมืองเหนือ
ไอ้แสนดีใจดีใจสุขใจยิ่งเหลือ
มาเที่ยวเมืองเหนือใช่ไหมพี่ชายคนด
ได้เลยได้เลยได้เลยนะน้อง
ี
นา เจอคนสวยแล้วง้อม น้องเดินทางจากกรุงเทพมาถึงบ้านพี่นี้ง้อมไหม
จ้า พี่ดูยังไม่แก่เลยจะหง่อมได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยง้อมนี่คือเหงาไม่ใช่งอม
อ๋อเหรอจ้า
อ๋อน้องมาบ้านพี่เต็มที่พี่จะเลี้ยงน้องเต็มที่เลยน้องอยากกินอะไรพี่ซื้อให้กินหมดใจเอง
จ้ะ หนูอยากกินน้ำพริกหนุ่มอะจ้ะ
ว้ายเขาไม่เรียกน้ำพริกหนุ่มหรอก
น้ำพริกอะไรจ้า
เขาเรียกน้ำพริกวัยรุ่น
อ๋อ
หรือว่าน้องจะกินน้ำพริกนี่ไหม
อะไรจ้า
น้ำพริกคนแก่
น้ำพริกอะไรพี่น้ำพริกคนแก่อ่ะ
ก่อนน้ำพริกตาแดงอ่ะหรือว่าน้องจะกินน้ำพริกอ่ะน้ำพริกนรก
อุ้ย น้ำพริกนรกน้ำพริกอะไรอะพี่
ก็เมียเรานี่แหละ โอ้โหนะเอาไหมเอาไหมงั้นอย่างนี้ดีกว่าพี่จะพาน้องไปกาดมั่ว
ทำไมจ๊ะ จ้า
ไปกาดมั่วไปกินของโอ้มีของขายเยอะแยะไปเลยเขาขายของเยอะแยะเลยหนูจ๋า
อุ้ย จ้าจ้ะ
อีนี้เอาไหมครับขรำ
นั่น
อีนี้เอาไหมครับขรำ
ไอ้เจ้าไอ้อย่างไร
อีนี้เอาไหมครับขรำ
ยาย ขายอะไรเนี่ย
ขรำ
ไอ้ยังก็
ขรำที่มันเป็นบอกอะ
โอ้ ข้าวหลามนี่กา
โอ้อีนี่บางพูดไม่ค่อยชัดจะนายจ๋า
โอ้ ยังได้ขายข้าวหลามไม่กี่บอกนะ
อ๋ออันนี้ หนึ่งขรำ สองขรำ
นั่น
สามขรำ
ปวดท้มาถึงช่องถึงชามเนี่ยโอ้ข้าวหลามขายอย่างไรเนี่ย
โอ้ห้าบอกบูจะนายจ๋า
ฮะ
บอก5 บาทจะนายจ๋า
โอ้บอก5 บาท5บอกบูดว่ะโอ้ถ้า5บอกบูดได้กินเข้าไปกินข้าวหลาม2 วันเมื่อ2บอกเนี่ยกูอ่ะ
ยังไงเราจะนายจ๋า
เมื่อก่อนอย่าได้ขายยังห้องไป
โอ้เมื่อก่อนนี้นะจ๊ะนายจ๋าบังเนี่ยบังขายโรตี
โรตีกะ
โรตีสาย
จะฮะ
โรตีสายนายจ๋า
โรตีสายไหม
โอ้อินนี่บังพูดไม่ค่อยชัดนะนายจ๋าเมื่อก่อนนะบังนี่มีลูกน้องบังเยอะแยะเลย
โอ้ เป็นไปเป็นไดเป็นได
มันมีอยู่คนหนึ่งมันชื่อไอ้ครำไอ้ครำ
เป็นได
วันวันงานการไม่คำเอามือจกกระเป๋าเกาครำมาม้วนกาบหากินตรับ
โอ้นั่นโอ้ด้ามาเป็นเข่งเลยรู้น่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บบังเลยมาขายของประดับ
ของอะไรครับ
ขายประดับมุกประดับเพชร
ไอ้ยังก็ครับ
ประดับมุกประดับเพชร
ไอ้ยังไอ้เนี่ย
หีบหีบ
อ๋อหีบประดับมุก
ประดับเพชร
กระปุกกระปุกประดับเพชร
โอ้ยอีนี่บังพูดไม่ค่อยชัดนะนายจ๋าเดี๋ยวนายจ๋า
ฮะ
บังจะรีบไปก่อนแล้วนายจ๋า
อ๋อจะไปไหนกะ
รีบไปขายไส้ยาง
พุทธ โอ้แขกบังที่ไหนมาขายไส้ย่างเอ้าดูแม่ค้ารายต่อไปครับ
เอาก็เจ้าสองกีบหนีบกันมันเจ้า
อันนั้น
เอากระเจ้าสองกีบหนีบกันมัน
จะ กระเดียวหนูจ๋าเป็นผู้หญิงนี่มาขายอะไรยังประเดี๋ยวเนี้ย
ก็ขายของเจ้า
ก็ขายยังอ่ะ
ขายข้าวต้มมัดน่ะ
เออน่ะเขาต้มมันอย่างละสองกีบอ่ะ
ก็มันสองอันติดกันแล้วเจ้าสองกีบติดกันแล้วก็
แล้วก็ปันเนี่ยอย่าง
มันเนี่ยก็คือว่าเจ้าใส่กะทินักมันก็เลยมันเจ้า
อดนะโอ้ไปขายที่อื่นได้ยะ
เบาสักกีบก็เจ้า
บ่าว โอ้ยกล้วยปลาเช่าเขาเหลือ นี่มาขายอยู่อ่ะ ดูแม่ค้ารายต่อไป
เอาก่อนเจ้าฮูขี้ฮอนฮอนเจ้า
นะ
เอาก่อนเจ้าฮูขี้ฮอนฮอนเจ้า
ยาย มึงขายไอ้หยังเนี่ยบัดเดียวเนี่ย
ขายฮูขี้ฮอนฮอน
หูแล้วมันไอ้หยังหูขี้หอนๆเนี่ย
กุนจุนไก่ทอด
โอ้ปัดไปค่ะกูบ่าวไปโอ้มากูปะตึกแล้วอ่ะไปมาเอาเอออย่างละมาขายหน้ากลัวแล้วเดี๋ยวไปต่อหนูจ๋าจ้า
เมากะ
จ้า
จ้าจ้า น่ารักจังเลย ไปแอวบันอายไปแอวบันอายที่ท้องนา
ได้เลยพี่จ๋าท้องนาอากาศสบาย
ไอเป็นคนเมืองภาษาบ่มีลวดลาย
ไม่ต้องเกรงใจพี่ชายขอบคุณยิ่งเหลือ
จิตใจเอื้อเฟื้อคนเหนือบ่มีอื่นใด
พี่
ขา
พี่ใจดีจังเลยเนาะหลังจากที่พาหนูมาเที่ยวท้องทุ่งท้องนายังพามาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่อีกพี่
ฮะ
ดูสิหมีแพนด้าน่ารักจังเลย
โอ้หมีแพนด้ามันก็น่ารักอยู่แล้วนะแต่พี่สงสารมันตอนแรกๆที่มันมาอยู่ใหม่ๆอ่ะคนไปมุงดูกันเยอะจนหมีไม่ได้หลับได้นอนจนขอบตาตั้งลุ่มนี่ดำคุมมุมเลยอ่ะ
จ้ะ จ้ะ พี่ที่ขอบตามันดำเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาไม่ใช่อดหลับอดนอน
เหรอ เหรอ
จ้า
พี่นึกไปพี่ก็นึกอิสาหมีแพนด้านะ
ทำไมจ๊ะ
ขนาดแต่งงานเขายังจัดให้ใหญ่โตเลยอ่ะแล้วเมื่อไหร่พี่จะได้แต่งสักทีเนี่ย
จะแต่งกับใครอะพี่
ก็แถวในกงเนี่ย
เสือโคร่งเหรอพี่
โอ้ จะเอาพี่ไปตายรู้นั่นโอ้พี่ไม่พูดกับน้องละพูดกับน้องเจ็บแอวพูดกับน้องพี่พุทธาอาเจียนโลหิต
จ้ะ อะไรอะพี่พุทราอาเจียนโลหิตอะ
ก็พุทธาก็บัตตานอาเจียนก็ห้าโลหิตก็เลือดพุทธาอาเจียนโลหิตก็บัตตานหากเลือดเนี่ย
จ้ะ
โอ้
โอ้ยพี่อะจ้ะ
ไม่ไหวแล้ว ไปต่อไปต่อดีกว่า
จ้าจ้ะไปต่อดีกว่าเนาะ
จะไปเที่ยวต่อนะ <laughs> โอ้โหวันนี้เราไปเที่ยวต่อบ้านพี่มีของเยอะแยะยังไม่พอนะวันนี้บ้านพี่มีงานปอยหลวงด้วยมีงานโอ้ยการแสดงเยอะแยะนะมีทั้งดนตรี
อ๋อ โอ้อยากไปอ่ะ จ้า
แดนเซอร์อะไรเยอะแยะมีทั้งดนตรีหมอลำอะไรมีทุกอย่าง
จ้า
มีการชกมวยด้วย
โอ้โหชกมวยด้วยเหรอ
อยากดูไหมอยากดูไหม
จ้าอยากดูจ้า
งั้นไปเที่ยวดีกว่า
จ้า
พี่ครับพี่
อะไรครับ
ตะกี้ได้ยินว่าจะไปดูมวยใช่ไหมฮะ
ครับครับผมครับผม
โอ้โหนี่เลยฮะ
เป็นไงครับ
ผมเนี่ยมีมวยอยู่คู่หนึ่งแต่ยังขาดกรรมการเวที
เลิกยังไง ฮะ อ่ะ ว่าไหน
อุ้ยก็คิดว่าเนี่ยผมจำพี่ได้นะเนี่ย
จำได้ไหน
คนที่ไปตัดสินมวยที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่ะโอ้คุณจำผมได้กะ
ฮะ
โอ้แม่นละครับแม่นละครับ
โอ้โหดีเลยฮะเดี๋ยวผมให้เป็นกรรมการมวยให้ผมหน่อยเพราะมวยผมเป็นมวยจากญี่ปุ่นฮะ
เหรอ เหรอ
จริงฮะ
ได้เลย
ได้ครับ
งั้นแล้วผมไปเปลี่ยนผ้าก่อน
ผมมีชุดให้ใส่เลย
มาเลยกะโอ้โห
ครับผมเชิญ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 โอ้โห เราได้แล้วเฮ้ย กราบสวัสดี มิตรรักแฟนหมัดมวยอันเป็นที่รักยิ่ง
ถ้าใครเตะการคอโกซกนี่เงาเนาะ
เตะถึงแล้วนะ
มึงลองนอนพอเนาะ
มันยังมีความพยายามนะนาบัดโนน
บัดนี้
อุ้ยนี่เวลาเล่นไอ้กล่องทางนี้เขาไม่ให้ตีเขาใช้ทางนี้
จะได้
โอ้โหมึงเอาซะดังปอกเลย และณบัดนี้เราจะให้พบกับนักมวยฝ่ายแดงมาจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห ไปเอาลูกบอล
เลย ทางนี้ วิ่งจะรีบเลยไปไหนเฮ้ย ใส่นวมใส่นวมโอเคใส่นวมใส่นวม อ๋อโอเคโอ้หายากหายากใส่นวมโอเคเท้า หัว มือ
มันถูกแล้ว
โอเคอาชูแหละ และช่วงนี้มาพบกับนักมวยฝ่ายน้ำเงินได้แก่สามออวบอันโอ่งมังกร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วคนดูไปไหนเนี่ย
เฮ้
เดี๋ยวเนี่ยจะรีบต่อยกันไปไหนมาใกล้ๆรีบต่อยกันไปไหนแล้วโอ้อะก่อนจะต่อยกรรมการขอตรวจกระจับดูก่อน
เฮ้ย ไม่ยิงมันมีกระจับ
ไม่มีแล้วฮะ
เออ
ก็ผมก็คิดว่าอ่ะทีนี้ดูแม่ไม้มวยไทยศอกสั้น ศอกสั้นศอกสั้นกูว่าศอกมึงอะสั้น ไม่ต้องมากับเขาจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางแลนฟาดหาง ไม่ใช่เนาะและช่วงนี้เรามาพบกับกรรมการจากประเทศญี่ปุ่นขอเชิญกรรมการโอโมอิเตเม
เอ๊ะ
โอ้นั่น โอ้ นั่น โอ้ยังมีมาดอยู่ฮะ เออนั่น เออเอาเข้าไป
เฮ้ย สิละคันสุดท้ายตัวเรชดดุจิข
เฮ้ย
ฮารุตวัตตะคัทรึกจิข
เฮ้ย
ฮาลุสิบตาริสตุขกชุ
เฮ้ย
ฮาลุสิบตาริจิขลุจิข
เฮ้ย
เข่งก็โอ้ญี่ปุ่นว่าไง
ญี่ปุ่น
กู นา ฮา กู
แปลว่าอย่าง
บ่
ไป
สิละคันก็สุ
และช่วงนี้เรียนเชิญกรรมการจากประเทศญี่ปุ่นร้องเพลงชาติด้วยฮะ
ว่าเอาไอ้ห่านี่ไปฆ่าด้วยบ่ งั้นรำคาญเสียงมันตั้งป่ายนะ โอ้โห อีห่ามากึดนักอย่างล้ำเหลือ เฮ้ กือนาเฮ ลูเป ยีนาเฮ ลูเป ยีนาเฮ ยีนาเฮ ลูเป นายางหูขีจะเกิดมาหาปอคิงยัง นาคิงยังหูขีหาดี
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ฮัลโหล โปกา นามากานาเฮ น้ำพริกปลาทูกับผักนึ่งลำดี น้ำพริกกะปิคั่วผักบุ้งกับลำ คั่วกะลำใส่หมูสามจั๊นก็ลำดีเน่อ
เตรียมพร้อม
ฮัลโหล อ่ะ จบละ
โอ้ มันหยังมาสั้น
โอ้ เพลงบ้านเปิ้น ไม่ใช่เพลงบ้านเฮาเหรอ
กะ
ยังไง
มา มา ทั้งคู่มา
สบาย สบาย
มา
ชิจับ
โอเค
เฮ้ย จับ
ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่ยืนอยู่กลางเวที ตอนนี้ทั้งคู่ยืนอยู่กลางเวทีนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่อยู่กลางเวที ฝ่ายน้ำเงินมองแล้ว น้ำเงินต่อยซ้ายเข้าไป น้ำเงินเตะขวา น้ำเงินตีเข่า น้ำเงิน
มันจะฟ้างไปหา เนาะ ดูนักมวยยังบ่ได้ตี๋ได้ชกเนี่ย
ขอโทษทีครับ
ดูกัน
ครับผม
เอา ชก
ตอนนี้ทั้งคู่ยืนอยู่กลางเวที ทั้งคู่จดจดจ้องจ้องกันอยู่กลางเวที ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่จดจดจ้องจ้องกันอยู่กลางเวที และทั้งคู่จดจดจ้องจ้องกันอยู่กลางเวที โอ้โห ทั้งคู่จดจดจ้องจ้อง
ไอ้สมองหมาปัญญาควาย จดจดจ้องจ้องคือจะชกกัน บ่ใจ้มาขีดมาเขียนจดนะ มาเขียนมาจ้องกันดิเอ๊ะ เอา ชก
ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่เดินอยู่กลางเวที ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างอุตลุดเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างอุตลุด โอ้โห มันมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างอุตลุด อย่างมันเลยครับ มามันนะ ทั้งคู่แลก
อีแห่ เอาตังบนมาฟาดตังลุ่ม
เออ นะ
เอาโดนตอหม้อหายไปแล้ว ไม่มากวาดนี่แต่ดีว่า เอา ชก
ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่เดินเข้ามาแล้วกลางเวที ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ต่อยขวาไป ต่อยซ้ายเข้าไป หมัดนี้แหละครับ ที่เป็นหมัดที่
โอ้โห
อะไรนะฮะ
เป็นไงครับ
ด้านซ้ายนี่มองไม่ทันเหรอครับว่าโดนหมัดไหน
อ๋อ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมมีภาพรีเพลย์ เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ
ดูให้ครับ ดูให้ อ่ะ โอเคก็ได้ อ่ะดูนะครับ
ตุ๊ด
โดนหมัดไหนครับ ขวาวืด ซ้ายวืด โดนหมัดนี้แหละครับ
อะไรนะฮะ ด้านขวานี่มองไม่ชัดเหรอพี่
อ๋อ
อ๋อ พี่ที่ใส่หมวกใส่แว่นมองไม่ทันใช่ไหมฮะ อ๋อ หมัดไหนมองไม่รู้เลย ผมมีภาพรีเพลย์ เดี๋ยวผมจัดให้
ได้ครับ ได้ ได้ อ่ะ ดูนะครับ โดนหมัดไหนนะครับ ขวาวืด ซ้ายวืด หมัดนี้แหละครับ
อะไรนะ
โอ้โห
ตรงกลางมองไม่ทันเหรอฮะ อ๋อ มองไม่ทันเลยว่าโดนหมัดไหน อ๋อ เป็นแบบไหน ผมจัดภาพรีเพลย์ให้ครับ
ครับ ดูนะครับ ดูนะครับ โดนหมัดไหนนะครับ ขวาวืด ซ้ายวืด โดนมัน โอ้โห โอ้โห ด้านหลังไฟผ่อยังบ่หันกะครับ ผมจะรีเพลย์หื้อผ่อแหม
กำเดียว
ยัง
เปิ้นหันกั๋นหมดแล้ว โอ้ย อีพันต๋าย มึงเกยแปรงฟันพ่องก่อนี่ฮะ
ปะโธ่ จะไปมาดูถูกเนาะ ปี๋นึ่งแปรงตึงเตื้อก่อนะ
ว่าโอ้ ปี๋นึ่งนี่นะ
โอ้โห เนี่ยหันกั๋นน้องๆ จงห่างไกลจากยาเสพติด หันมาเล่นกีฬา ขนาดผู้หญิงเปิ้นยังชกมวย
ฮะ
นะฮะ ตำจาระวังไว้ก่อนแล้วกั๋น
ครับ
ระวังยาบ้าอย่ามาทะลักถลำเข้ามาบ่าเดี่ยวหื้อน้องห่างไกลจากสิ่งหมู่นี้
โอ้โห
หันมาเล่นกีฬา ขนาดเปิ้นเป๋นผู้หญิงเปิ้นยังชกมวย
ใช่แล้ว
และยังบ่พอ และใครอยากจะเป๋นแดนเซอร์
มีเหรอฮะ
อ๋อ แดนเซอร์หันก็บริหารร่างกาย ไดเอท สุขภาพดีตวย หุ่นดีตวย
ฮะ ฮะ
ผมมีครูมาฝึก ใครอยากเป๋นครับ
นี่น้องๆ ได้ครับ ผมเลยฮะ
โอ้ ผมมีครูฝึก
ครูจากไหน
โอ้โห ครูจาก โอ้โห คนนี้เก่ามาก เก่งมากเลย
จริงป่ะฮะ
จริงครับ คนนี้ครับ โอ้โห
นี่เหรอฮะ
สอนวงลูกทุ่งมาเก่า แดนเซอร์ครับ
จริงนะฮะ
แดนเซอร์เก่า หางเครื่องเก่า
โอ้โห
ลองดู อ้าว เต้นดูกับอาจารย์นะครับ ดูกับอาจารย์เขา พ้นมา พ้นมา ขยับมา เอา เอา ดู เอา เปิดได้เลย
โอ้โห สอนเป็นสเต็ปใช่ไหมฮะ
สเต็ป สเต็ป อ่ะ ชูนิ้วก่อน เอาแหย่ไปที่หู แล้วมาใส่ปาก เฮ้ย ดูนะครับ ดูสเต็ป โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าท่าบ่วงสวาท เฮ้ย อ่ะ อ่ะ โอ้ ท่านี้ครับ ท่านี้
อะไรฮะ
แม่คนย่ำใส่ก้นบุหรี่
โอ้ย
อ่ะ โอ้โห ท่านี้ครับ
อะไรฮะ
เฟซหาหอย
โอ้ นั่น
อ่ะ อ่ะ โอ้โห ท่านี้หันกั๋นบ่อยครับ
อะไรครับ
ปาเยี่ยวใส่ยางรถยนต์
โอ้ยนะ
โอ้ ท่าวิดพื้น เอาหน้าแขนและหน้าท้องอะ เออ อ๋อ ท่าสะอาด ท่านี้ อ่ะ อ่ะ จังไร จังไร โอ้ มันกะจะต้าวควบแล้วน่ะ
เออ นั่น
โอ้ นิสัยบ่ดีแล้วน่ะ
ฮะ เต้นกับแดนเซอร์จ้างก่อเจ้า
ก็ว่า ก็ว่า เป๋นไงครับ
แล้วคุณเต้นลีลาศจ้างก่อเจ้า
ใผเป๋นลีลาศบ้างครับ
ถ้าลีลาศ ผมนี่ฮะ ครูสอนลีลาศ
จริงหรือเปล่า
จริง
งั้นคนคนนี้ครับ สุดยอด
เป็นใครฮะ
โอ้ เปิ้นได้แชมป์ลีลาศนะครับ
นี่ได้แชมป์ลีลาศ
เชื่อก่อ
โอ้โห
จะเต้นกับคุณก่อ
ผมไม่ต้องถึงมือผมครับ
ใครครับ
ลูกศิษย์ผมดีกว่า
อ๋อ ลูกศิษย์
ฮะ
ได้หรือเปล่า
ได้ ลูกศิษย์ผม
ลองดูครับ ลองดู
โอเค มา
โอ้โห คนนี้แล้วกัน อ๋อ คนนี้กัน โอเค โอเค ได้ อาจจะได้เพราะแดนเซอร์ได้ โฮ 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 อันนั้น ตี๋นมันบ่ได้อะ เออ นั่น เออ อันนั้น เออ เออ อย่างไก่ย่างห้าดาวล่ะ
ปอ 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 ปอ
นี่อย่างของ
หาเมาหัวหาไข้ฮาก
เออ นั่นนะ ก็ไหนคุณคุยว่าลูกน้องคุณดีนักดีหนา
ก็ผมสอนมาแล้วนี่ฮะ
ก็สอนมาสเต็ปเท้ายังมาได้เลยอะ
อ่ะ มันบางทีมันคนละสเต็ปนะ
ได้หรือเปล่า อ๋อ จะได้ก่อ คุณอาตาคุณเลยอ๋อ
อ่ะ คุณจะให้ผมเต้นให้ดูใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเต้นกับลูกศิษย์ผมให้ดูแล้วกัน
อาจจะได้ให้ดู
อ่าฮะ
กับลูกศิษย์
กับลูกศิษย์ผมเลย
ถ้ามาเป็นเรื่องละครับ
ถ้าไม่เป็นผมไม่มาเหยียบเลย
จริงหรือเปล่าโอเค
จริง
อ่ะ ลองดู
มา
เอา โอ้ มันค่าราคาคุยอะ เอา ลองเปิดเหมือนเดิม โอ้โห โอ้ นั่น โอ้โห เอ้ย โอ้ ใช่ละ โอ้ อย่างนั้นเราเลยนะ โอ้ย โอ้โห ใช่ละ ใช่ละ อันนี้มัน เฮ้ย เอาได้ มันโคตรนะเนี่ย
ลูกน้องมานะ
ไอ้ควายชุบแป้งทอด
อะไรล่ะพี่
ก็ขี้เกียจให้มันได้อย่างไรเนี่ย
ก็ผมสอนมันไง
มึงโกรธมันนะกะ
ไม่เคย ก็สอนสเต็ป
มึงโกรธมันคือยังไงได้เนี่ย
สอนสเต็ปอะ
ก็คนมันพิการ พอมันไปอิดมันวะน่ะ มันไปแยะได้เลยนะหมูเนี่ย
ก็สอนเป็นสเต็ปเหรอ สเต็ป
ถ้าเกิดว่าแข้งขามันหักขี้ว่าได้เนี่ย
สอนมันอยู่อะ
ไอ้นี่มันง่าวแต๊ๆ เลยอะ แข้งขามันหักขี้ว่าได้ ง่าว
ง่าว
มันถึงง่าวแต่ไหนตูเนี่ย
ไอ้ทูนนั่นน่ะ เปิ้นซ้อมกั๋นมาแล้ว
ฮะ
ซ้อมหลังเวทีแล้ว
ซ้อมหลังที่ยังมาอิดได้อีว่าน่ะ
เออ
ฮะ โอ้ เอาไปต่อ ไปต่อ ไป โอ้โห ตายแล้ว จะไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อนะคะ พี่หล่อไหม
หล่อมากค่ะพี่
อ้ายจะจวนไป จะจวนไปแอ่วในบาซาร์ หรือน้องอยากไปชมของดีที่สันกำแพง
หัตถกรรมร่มงามใช่ไหม
กว้างขวางเกินใคร อ้ายไง ใผๆ ก็ฮู้
ป้าจ๊ะป้า ลูกดำๆ อะไรเนี่ยจ๊ะป้า
มันบ่ใจ้ลูกไอ้ดำแล้ว มันเป๋นลูกไอ้คำ
เออ นั่น
กินได้ไหมจ๊ะป้า
กิ๋นบ่ได้ มันจะไห้
เออ นั่น
อ้าว กิ๋นไม่ได้ป้ามาขายทำไมอะจ๊ะ
บ่ใจ้เอามาขาย แม่มันก็อยู่บ้าน ป้าก็เลยเอามาตวยเนี่ย
บ่ใจ้ป้า อี่น้องเนี่ยมันถามว่าหน่วยดำๆ เนี่ย หน่วยอะหยัง หน่วยบะกอเนี่ย บ่ใจ้ถามว่าลูกไอ้คำไอ้ดำ ข้อ ขายของบ่ฮู้เรื่อง เรียกมาขายอย่างน่ะ ก็ได้จะปู๊ดตื้นนะกะ ป้า ป้า ปิ๊กบ้านเนี่ย ป้า ป้า
โอ้ นั่นต่อ ป้า
บ่ฮู้เรื่องอะ
ปิ๊ก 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 ป้า
เออ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแต๊ๆ เลยอะ เออ ขอบคุณนะมาลานะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก เออ มันแต๊บ่ฮู้เรื่องราว พาน้องมา เดี๋ยวเราไปในเมืองด้วยกันนะ จ้ะ ไปเที่ยวในเมืองด้วยกัน จ้ะ อ๋อ รถมาพอดีเลย มา
อุ้ย มาแล้วพี่
โอ้ จอด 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 ไอ้ ไปส่งผมในเวงก่อน
อุ้ยพี่ เขาไปส่งเราไม่เป็นเวรไม่เป็นกรรมหรอก เพราะเราจ่ายตังค์เขา
ไอ้ ไปไหว้ รถวิ่งมาแล้วมาหาผมที่นี่ป่ะ
อะไรพี่ เป็นผู้ชายมาบงมาไว้อะไรเนี่ย หรือว่าพี่เป็นกะเทยกันแน่เนี่ย
โฮ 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 พี่ไม่อยากพูดกับน้องแล้วไม่ไหว แม่น้องไม่เข้าใจอะ โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราไปเที่ยวกันไหม
จ้า
บ้านพี่ โอ้ มีการโชว์ที่นี่ บ้านพี่มีงานเยอะจริงๆ
โอ้ย อ่อนช้อยนะพี่นะ
อ่อนช้อยโชว์ไหม ไปดูโชว์ไหม
จ้า จ้า
เออ อย่างนั้นเราไปดูโชว์ดีกว่า
จ้ะ
ไปนั่ง นั่งสบกสบาย โอ้โห นั่งดูโชว์ เขามีโชว์นะวันเนี้ย เออ จัดรายการใหญ่โต มีโชว์กันเยอะแยะเลย แต่หนูมานั่งนี่จ้า หนูจ๋า มาตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ โอ้ จะได้เห็นชัดๆ ค่ะ โอ้โห โอ้โห หอมกลิ่นดอกคำใต้ ซึ้งตรึงใจอ้ายหนักหนา บัวแก้วพี่บัวลา เจ้าจักนา มาอยู่กรุง ทิ้งถิ่นที่เกิดกายเจ้าหนีไกลลืมป่าดง อีนายไปเฟื่องฟุ้ง หลงกลิ่นกรุงนายแย่ มานอนอะไรอย่างเนี้ยเนี่ย เขาดูโชว์ ดูโชว์ แต่ไม่จิกกูคั่วอีนี่
คนเจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าได้ฮับเกียรติจากท็อปไลน์ไดมอนด์นะเจ้า <laughs> มาทำก๋านแสดงโชว์เจ้า ข้าเจ้ามาจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่เจ้า <laughs> วันนี้ข้าเจ้าจะมาทำก๋านแสดงโชว์อะหยัง เจิญฮับฟังเจ้า
ดู โอ้โห ดูสนุกนะน้องนะ
สวยนะพี่
รอยรูปอิน
เสียงเพราะ
หยาดฟ้า
ช่างฟ้อนเหรอพี่
มหาองค์
พี่ก็ยัง ยังงงๆ เนี่ย
ในลา แหล่งให้คนชม
มาลองอะไรมา พุทโธ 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 อันนั้นมาอย่างงัวไปสะเดาวะ พุทโธ แข้งยาวเป๋นผ้าขจาไปหน่อยเฮ้ย พุทโธ
งามสมคุณหล่อเท้าน้ำพระทัยในหัวเจ้า เยี่ยงแม่กาหลง
โอ้โห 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 โอ้ไหวแล้วลูกเนี่ย โอ้โห มันน่ารำคาญแท้ๆ เนี่ย โอ้โห มันเหี้ย มันน่ารำคาญแท้เนี่ย โอ้ย บ่ไหวลำเหลือ มันมาตี๋ได้อย่างใดเนี่ย
ยามพระทรง
ทำอารมณ์
คชสาร พระยิ่งหาญยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราชท้าวกลางศึก
โอ้โห อันนี้ยอกตึงสองอย่างเลย โอ้เนาะ โอ้ จะ มันจับผืนไว้นี่นะ โอ้โห นี่บัดนี้ต๋ายแล้ววะ โอ้เนาะ โอ้โห โอ้โห มันอย่ามาอดต๋ายอ่ะ โอ้โห บ่ต๋ายจะเตื้อวะ โอ้โห มีก๋านควิดด้วยวะ โอ้โห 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 มันเป๋นอะหยังของมันบ่าเดี่ยวเนี่ย
พระบาทเจ้า
อี่น้องนี่ถ้าจะบ่วิปริตอะ ขนาดคนต๋ายสองคนสามคนมันยังฮ้องเพลงได้อยู่อะ
ลาโลกใครบ่เท่าพ่อคุณแม่นสวน
ลา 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 ลา
ว้า บ้า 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 บ้า
โอ้ โอ้ มันนี่มันเป๋นป้ายก่อนลูกเนี่ย ก็นึกว่าคนดี ครับ นั่นคือเพลง ชื่อเพลงว่า
ชวนน้องแอ่วเหนือนะเจ้า
ชวนน้องแอ่วเหนือนะครับ
ชุดที่ 16
ชุดที่ 16 เจ้า นะครับ และก็ฟังเพลงต่อไป สนุกหลายชุดนี้มีเยอะแยะเลยนะครับ เจ้า สนุกสนานเยอะแยะเลย ตะกี้สองเพลงผ่านไป